มื้อนี้กินผักผัดกะเพรา ผัดกะเพราแต่บ่มีใบกะเพราเนาะค่ะเนาะ บ่แคบ่มีใบกะเพราเนาะค่ะเน้นผักกินผัก กินผักเยอะๆนะคะ ผัดกะเพราแม่หนูนาผัดกะเพราแต่บ่มีใบกะเพราเด้อค่ะ เฮ็ดพอ เฮ็ดแบบว่าให้คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะใบผัดกะเพรา พริกกระเทียมใบมะกรูด บ่มีใบกะเพราเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีใบกะเพรา อาหารไทยมันบ่ตายโตดอกพี่น้องแต่ว่าแม่หนูนาเน้นแบบเป็นพวกเป็นพวกเฮิร์บอย่างที่เรากินได้ใบกะเพราใบกะเพรา อ่าใบมะกรูดนี่จ้ะ นะคะแต่บ่มีใบกะเพราได้จ้ามื้อนี้ มั่วๆมั่วๆแต่อร่อยค่ะ อันนี้เห็ดกระด้างสวีเดน เห็ดกระด้างสวีเดนอร่อยมากสิคะ ก็เอาไก่ ไก่บ่เอาหนังเลยค่ะเอาแต่เนื้อมัน ก็เอาไม่เอาหนังไก่เอาแต่เนื้อมัน ลองผัดกะเพราใส่ใบมะกรูดนำเด้อ คือบ้านเขาลองใส่ใบมะกรูดนำแล้วเอาไอเอาใบกะเพราใส่ไปน้ำหอมอร่อยพี่น้อง ที่ว่าใบกะเพราอยู่อันเถียงนาเด้ อีพอ ปลูกใบกะเพราอยู่เถียงนาอยากกิน อันต้มปลาทูเค็มต้มต้มต้มปลาทูเค็มไหมพี่น้อง ดำนาขึ้นมาแล้วก็ต้มปลาทูเค็มใส่เอาใบกะเพราอยู่ข้างเถียงนาเขาแหละใบกะเพราแดงบ้านเขามันแซ่บเนาะ คือมือนี่บ่มีผู้ใดปลูกใบกะเพราแดงไว้ที่กินแล้วหอมห่วยๆอยู่ ฟังหมอลำไปน้ำค่ะ เกลือหน่อยนึง เข้ากันเป๊ะ เกลือ บ้านเขานี่แซ่บเกลือเม็ดใหญ่ๆปรุงอาหาร เกลือระยอง เกลือเม็ดใหญ่ๆขาวๆนะอุ้ยพี่น้องเอ้ย ทำกับข้าวอร่อยเกลือนะ ไปเมืองไทยเรามีคนซื้อมาเอามาไว้บ้านเอามาไว้สวีเดนอยู่ ฝรั่งเขาปรุงอาหารเขาก็ใส่แต่เกลือนี่แหละ พี่น้องเกลือวิปปิ้งครีมขาดว่าได้กับเกลือพริกไทย เดี๋ยวมันเค็ม อืม ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ เห็ดกระด้าง ดังกรุบๆนะคะเห็ดกระด้าง แล้วก็มีถั่วฝักยาวพริก ไข่ดาว บ่สุกปานใด อ๋อ คนเราใช่อยากเกิดมาจนอยู่ในหน้ามนที่มันเลือกเกิดได้ จะซื้อเครื่องบินสัมปทานรถไฟ สร้างตึกใหญ่ใหญ่ โอ้ยคุณลุงสาธิตเขาสิงมือ นะ เขาบอกกินหนังมันมันก็บ่อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ อายุสิเข้าห้าสิบปี อายุจะเข้าห้าสิบปีช่วงเฮาอายุสี่สิบขึ้นนะคะดูแลตัวเจ้าของได้ดูแลเลย เพราะมันเป็นช่วงที่มันจะข้ามห้าสิบ สเต็ปของคนมันจะมีอยู่ ช่วงช่วงไม่งั้นน่ะถ้าเขาไปปล่อยเขาให้น้ำหนักอ้วนน่ะช่วงสี่สิบขึ้นสี่เอ็ดสี่สองเนี่ยช่วงสิเข้าห้าสิบถ้าเขาปล่อยให้น้ำหนักเขาขึ้นถ้ามันข้ามห้าสิบสองห้าสิบสามไปแล้วลดยาก แล้วหุ่นหุ่นเขาก็สิอึดปืด ที่ฉะนั้นก็ช่วงเขาสี่สิบผู้ใดก็ตายสี่สตาร์ทสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองดูแลเจ้าของไปเลย อืมให้มันเป็น step สิบปีสิบปีของเขานี่ให้มันเป็น ให้ให้มันต่อเนื่องเลย ไม่หนูนะก็สิเข้าห้าสิบปีแล้ว บ่โดน ถ้าปล่อยนั่นเนื้อหนังมังสาเฮามันลดงามมันลดแล้วมันลดยากลดยากแล้วก็หุ่นเฮามันก็บ่บ่คือเก่า เออ เว้าเรื่องกาแฟไปนำเด้อบัดทีนี้แม่นอีหลีสังเกตเบิ่งเด้อ เพราะว่ามันขะมันข้ามแบบไหน ช่วงสามสิบกำลังงามถ้าสามสิบกำลังงามเลยเฮาก็อย่าปล่อยให้เฮาน้ำหนักเฮามันเยอะ ถ้าเขาสี่สิบแล้วถ้ามันลงก็ลงยากแต่ถ้าสี่สิบตั้งแต่สิเข้าห้าสิบก็รีบดูแลเฮาเลย นะจ๊ะคุยบ้านๆเจ้าค่ะ อืมแซ่บ ก็น้ำอัน ซอสธรรมดาแหละพี่น้องบ้านๆเฮานี่ค่ะไป บ้าผัดกะเพราแม่ค้าแม่ครัว ถ้ามันไปเป็นแม่ค้านี่โอ้ยข่อยคือสิได้ลูกค้าหลายพี่น้อง ข่อยสิแถมลูกค้าข่อยผัดกะเพราข่อยสิผัดแซ่บๆ แซ่บปะ อืมแซ่บคัก โอ้ยมีหอดเส้น เส้นผมแม่ค่ะ บ่ได้อ่านกินแต่สิ้นมันโลตา มัดเมียงมัดแบบนี้ แซ่บๆค่ะไปแล้วค่ะ